หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงว่างๆมานะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโลเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำได้โลแจกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า ชมน้องไม่สวยนะไม่ปรี ไอ้ไหม ค่ะ อีตายโหงกันแล้วนะ แน่ๆค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็ง หน้าตาหล่อพี่เทงคะขับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชน
พี่บองหลามีเรื่องคนนินทาไม่กลัว
ไม่กลัวคนนินทานี่มันนินทาได้คุยกันนะกับพระพุทธรูปเหมือนอย่างเตติง มันไม่มีอะไรแน่นอนสมัยโบราณกูเล่าให้ฟังสักเรื่องมึงลองตั้งใจฟัง
จอย
เรื่องคนนินทาคนไม่จบสิ้น
ปันเปลือ
เขาว่าที่วัดแห่งหนึ่ง มีพระองค์หนึ่งไปบวชอยู่
ผ่าน
เนื้ออายุที่ประมาณ21 ปี
เจ้าหนักแต่ไปบวช
ลาพอไปบวชเรียนวิชาเราเรียนพอรู้1 พรรษาลาสิกขาบท แต่นี่พอมารู้ว่าลูกเราบันทึกแล้วพอกระจากบ้านเก้มาแกลบไปน้อยไปวัดไปรับลูก
ปันเปลือลาวมาเกรด
มาแกลบตัวเล็กๆกัน ไปถึงกาไอ้ลูกขึ้นหนังลังมาลาเจ้าอาวาสแล้วก็พอเดินตามลูกมา ไม่จะนอกจากวัดคุณนินทาเลยที่คุณนั้นว่าแหล่แหล่แหล่ไอ้เบานั้นเพิ่งซึกแต่ไม่รู้วันเลยพุทธ พอมันเก้ตายเลยพอมันเดินมันเก้มาใบเนี่ยคุณไม่รู้กตัญญู แค่นี้ไม่เจจำปลื้อพอว่าพอขึ้นเก้กันได้ลูกเอ้ยไอ้เปิ่นว่าลูกเบาเดินนะลูกไปตอนหนึ่งเราคุณนั้นว่าแหล่แก้นู้มาลูกวันมั้งไม่แก้แล้วเราลูกเพิ่งซึกไอ้ลูกเดิน มันเก้มาเอง นานอันนี้พอไม่รู้จำปลื้อพอว่ามานะลูกเก้กันว่ากูกับเก้มึงกับเก้พอกับลูกกัน เก้ไปตอนหนึ่งแล้วคนที่ตาเราคนนั้นว่าแหล่แกนู้ก็ไม่แจกกวันแกหลบเรา ไอ้นู้ก็เพิ่งซึกหลบเรามารู้วันไม่มาตัวตาแต่เก้เปรียบเรือตั้งสองคน ทรมานสัตว์ พอกับลูกกันว่าเก้ก็ไม่ได้เหลืองเนี่ยลงจากหลังมา เดินจูมาไปลูกก็ไม่เก้พอก็ไม่เก้ ไปตอนตั้งคนนั้นตัดยางอยู่กลางวัดคนนั้นว่าแหล่ๆกูนี่กูว่าไม่บาก็ต้องการรุ่นพอกับลูกกันยังมาเลยไม่เก้มันจะเดินจูพี่อยู่กูว่าต้องมา ทีนี้ไม่ใจทำพลื้อ เก้ก็ไม่ดี ไม่เก้ก็ไม่ดี พ่อกับลูกคู่นั้นไม่ใช่ทำพรือแล้ว โกรธสุดๆ เก้ก็ไม่ดี ไม่เก้ก็ไม่ดี แกตัดสินใจขายม้า ผลปรากฏติดราง ซอย หลายพันเม็ด หนูจับได้รถใหญ่ กว้างกันแกลุงกูรู้ปรีเลย แกตายพ้นกว้าง
พี่บองหลานี่แกเก่งหลายอย่างนะ
พอเป็นหลายสิ่งไอ้พี่นี่ แต่เล็กเป็นนักมวย
บองหลานี่เลยจ๊ะ
อันในองค์ทองกับน้องซึก ต่อยที่ใดนาที่นั่น
พี่บองหลาเนี่ยนะ
แต่ไซมึงได้หยุด
แต่ละบองหลามวย
ไอ้อันกูโบนึงกูหยุดเสียก่อน
ซอย
ต่อยไฟทุกตายไอ้ปอนก็นี่ไปต่อยมวย พ่อแกไปจำนำสวนไอ้น้องไปเรียนหนังสือตีบ ตึงพ่อแกสั่งว่าบองหลา มึงต่อยไอ้หนาลูกนายได้เอาสวนกลับมาแล้ว ได้สวนกลับมา ในกูรับปากกับพ่อแล้วขึ้นไปยกแรกกาวเอาไว้นัด แบบแม่งควายหน้าบึนจัดแต่กูไป ต่อยแต่กูไป กูไม่ได้ทำไรมันเลย มันติดอยู่กับว่ากู
ซอย
กูไม่โดน
อ๋อ
อันนี้กูลงมายกสอง ยกสองขึ้นแล้วไปแล้ว กูต่อยเปรี้ยวไว้หน้าบึน กูต้องประกาศ กูลืมตัว กูวิ่งลงพ้น
กูต้องว่าเพื่อ
กูต้องว่าตอนนี้ควายแดงนายบองหลาได้สวนกลับไปแล้ว กูวิ่งลงมากอดพ่อว่าพ่อเออ สมหวังแล้ว ได้สวนหลบแล้วพ่อเออ ไม่ต้องไปไถแล้ว แม่มันก็จะแพ้พ้น
ของคนขาดทุนไม่ตีแรงปรือกัน
ไม่รู้ทำพรือดีคุณกันพ่อบ้าก็แล้ว อันนี้เดี๋ยวพึ่งอยากละอีก อันนี้ลงไว้การดุมจากมาแล้ว
โอกาสนี้พี่บองหลา
ครับ
ฉันจะเดินทางไปช้อปปิ้งหน่อยนะ
ที่ไปเที่ยวครับ
ใช่ ถ้าใครมาถามเรื่องข้าวองค์ราชินี บอกว่าไม่รู้คำเดียว จำคำว่าไม่รู้และชีวิตจะมีความสุข ต่ำใจอะไรก็ตามแต่บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
ได้ กินข้าวไหมบองหลา ไม่รู้ จากกระเบน คำว่าปี้ บอง น้อง เนียง ปี้รักน้อง บองสลันเนียง น้องรักปี้ เนียงสลันบอง สูบกัญชา ตำตัดไม้ไผ่ทำบ้อง สูบกัญชาถึงนายมา ยบบองไว้ในเนียง นายกลับแล้ววันเที่ยง เทเนียงเอาบอง ไม่รู้จะเที่ยวแรกที่ ฮัน ปลาช่อนตัวหนึ่งได้สามบ้อง พอแล้วนะ ภาษากะเบน คำว่าน้ำแข็ง ตึก ไอ้ร้อยก็น้ำแข็ง ตึก น้ำแข็งมันตึก ถ้าน้ำธรรมดา บานจันเดียว ทำไมเรามาแต่น้อย น้ำแข็งตึกแล้ว ก็แล้วแต่ บาบาเต็งแต่คือโดน ถึงมึงนี่ใจก็ติได้ปลัดตอนนู้น คอยมึง ว้า ปันเด กูวันไปเที่ยว ปีกลองจี้น ใช่แม่ไม้เลยห้ามเลยแม่ไม้อันช่วยเลย ผ่าน ยิงใจมึงหยัดแม่ไม้ ตามบาปหรือไม่แหละร้อย แม่ไม้ใจเหรอ แม่ไม้ยิงเลย ไอ้แก้วกับกูเล่ไม่จัดเจนไปเด่นบุญเฮ้ยมึงป้ออะไรตัว จึงมึงไปจีบแม่ไม้ตีรุ่นมัน ทีนี้แม่ไม้ยัน นั่งอยู่หน้าบ้านติแกลเลยนะ ยังอยู่แต่มัน ตึงมันเหยียกกูตึงพี่ต้อง ไปไหนแวกว่าเตี๋ยวเด้ เตี๋ยววังโบแม่ไม้แบบนั้นไม่กว่านี่พี่ต้องเราอยากกินนุ่นกว่าไม่ปลื้มแม่คุณเดี๋ยวพี่ขึ้นกันนุ่นในเต้ แต่มันใจกูขึ้นนุ่นถึงกูตั้งชีวิตต้นไม้มนขึ้นเลยนี่แกแต่มันใจกับกูจำเป็นเลยแต่กูขึ้นบักเดียวมันขึ้นต้องวางมาดกันนั่นไอ้ยังไงแต่ก็แต่กุมมาเร่งที่มันไม่เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ กูขึ้นบักเดียวเลยแม่ไม้ยืนโยกละหลังพี่ต้องก่อนแก๊งแม่อยู่ปิ้นรอกินกันนุ่นสักเดียวแม่คุณจะกินนุ่นพี่ต้องมันยืนเต้นอยู่ละหลังแต่กูก็ขึ้นบักเดียวไม่คิดชีวิตกูควันป้องเดียวหยัดแม่แล้วลงต่างกูต่างนุ่น ใช่กูควันกิ้งในกูนั่งนะ ปริ้งเดียวตึงดินลาย ตึงดินลาย เห็นหน่วยตามง่ายแล่แล่หน่วยตาแต่ว่างี้แล่นุ่นจ้องยุ่มในเว่ในเจ้าแม่ไม้เด้อ ปริ้งเดียวตึงดินลาย มันแก่เล่นมึงนี่เจอคูณ เฮ้
เรื่อง
คือวันนี้แต่เจอคูณนะข้าวมันรวงที่เลย
ที่เรื่อง
มันเรื่องเลยน้องเบาแต่ว่าปอกแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแล้วหนวดแล้วที่ร้อย
ของคำที่หลวงที่หนวดอะไรหลวง ที่ปรือหลวงจัก
ไม่แล้วแกเจอคูณได้โรไม่แล้ว มึงไงจะภาพโตกะลาตะเล่นในหลุงในโรเจอคูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสถ์ก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างลูกนิมิตก็ปิดได้ปิดได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเพื่อนออกเบี้ยเลยมา ไม่เจอไรวะ ฉันบอกให้จัดมา คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยายามการทำงานนั่นบอกให้จัด มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอไงตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น เจอกูแบบนั้นเจอกูเป็นติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
ใช่ใช่
ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นนั่นแต่ก็ตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
อ๋อแปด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่แปดแก่แก่แปดแก่แก่แปด
แก่แก่แปดปลาจวบ
ปลาจวบ ที่ตึงจุ่มปอนแล้วมัน
ฮานเพราะนั้นคืนนี้ตื้อวันแรกกันได้คุ้มค่าพี่น้องที่เคารพเพราะนั้นรถจอดได้ดีกับนาเตมันลำบากสักนิดจอดได้ดีรถนี่ลำบาก จำโยโจรมักตีจกรถเอากล้องมีขาในรถ แกปัญหาเพื่อแกใหญ่เด็กมันตีจกรถ
เปิดจังมาแล้ว มันเอาแต่ก้องจกไม่แตกแล้วมึงได้ใกล้มา
ใกล้ไรอย่าขึ้นร่องเจียวมง ถ้าเป็นคนกับกูเบลองมาโซ่ไม่ทันแรงแล้ว
ก็ขึ้นได้ปุ่นแก้ว
รัฐบาลขึ้นนอกทิพจ้องแล้ว ขึ้นเลยมาขึ้นเช้าแกกูยุดพอดีเลยคลองนะ กูนอนแล้วเมียว่านอนนะพี่เอ้ย โหลดจ้ามาอย่าตัดเลยวะ พอโยโย่ตัวตัดว่าตอนนี้ขึ้นนอกทิพจ้องกูยกขึ้นละมีด ละมีดเซ็ตตัวตัดว่าขาดเคลื่อนนิดหน่อยลง58กว่าแค่น ไปถึงจวนตั้งมีดได้นะเด็กตัวตัดตอนนี้เจ๊ที่แวดนอนกู
นอนเลย
นอนเลย ไม่ไหวเลย
ยางป่ารากันเดี๋ยวมึงจำเพื่อ
ขอนหมดแล้ว
ขอนแล้ว คนใต้เราอย่าขอนพี่น้องเอ้ยไม่ได้ ยางป่าราคือว่าใจคนใต้พระยารัชดาแกจะหน่อยใจ พระยารัชดาเป็นผู้นำยางพาราต้นแรกมาจู้ปากใต้ได้ปลูกกันเต็มเม็ดทีนี้ไม่ตีใกล้ก้อย ตึงทีนี้เดือดร้อนแต่กูปลูกยางเพอกูไม่ก่อน
ของมึง
ไม่ตัดยางอีกทำไมได้เราคนตาย
ปลูกปาล์ม
ปาล์มกับปลูกไอ้โลตรองบาทเลือปุ๋ยชอบเต่าด้อย ไม่ใช่ปุ๋ยไอ้ปันนั้นไม่จำแต่งไล่ไปยืนเดาโคนมันจะมันออกโหลกัน ยางถึงปันปลือมาไม่ปุ๋ยก็แกนตัดได้ ออกนิดออกหน่อยก็ไม่ว่าปลูกยางดีว่า
ปาล์มดีว่านี่
ว่ายางดีว่า
ว่าปลูกปาล์มดีว่า
ว่ายางดีว่า
คือกัน มึงว่ายางดีว่าเวลาปัดหมูก่อยปัดกับขี้ยางนะ อียาไรนะมันปาล์มพืชแหละ กูว่าปาล์มดีว่า
กันมึงว่าปาล์มดีว่าเวลาไปตีหม้อตีน้ำล่วงอย่าใส่นะตุ้งยางนะ ก็เอาใบปาล์มออกก็นะ บาท เห็นไรเหลืองเกิน ตึงตอนนี้ยางเงินมึงก่อนมาแล้ว
ก่อนหมดแล้วไม่ไหวแล้วกูเคยปลูกก็ปลูก กูตามแลที่รัฐบาลมาว่ายางมันหล่นประเทศ
เนี่ยมันหล่นจริง
หล่นมาแต่น้อย มันหล่นปลื้อที่กูตามแล ราคายางบ้านเราโต๊ะเตนรอรถยนต์ปลื้อไม่ลดราคา ไม่เคยลดเลยตุ้งยางอย่างจำหน่วย50อยู่แบบนั้นแหละ ทุกอย่างเลยทุกอย่างน่ะม้อยนะ มึงเลยเจอยางกี่ยางเราไปลง35 บาท โล20 บาทกี่ยางพาไปทำได้ไล่ก็ยังแหละ เดือดร้อนเนอะข้าวเจ้าหน้าเจอไปเกวียนนกปัน เวลาใกล้เราโลเต้เรือ แต่ก้องปากเนื้อราคาไม่เคยลงเลยไอ้ร้อยสตรอเบอรี่ มึงเคยเห็นตำจาก300ไหมต่อ1 กิโล ปลื้อแต่ลองกองมันเราโล5 บาททุกปีกูตามเล่น ลองกองเราว่านว่าลุยแต่ตลาดไม่เคยทำให้นี่มึงแลนะพอสตรอเบอรี่แพงถึงยางแต่ได้แพงแต่ได้ตุกเราโบอีสานโบปากเนื้อปากไปปลูก บ้านเราทุกอย่างพอบามีบ้านเราบ้านก็ปลูกได้เรียนหอตอนนี้ปากเนื้อปลูกยางพาราคนใต้เอามาเป็นคนแรกคนเหนือพาไปปลูก รัฐบาลมันต้องมีข้อจำกัดมาเลยว่าห้ามคนภาคเหนือปลูกยางใครปลูกยางถือว่าผิดกฎหมาย ดาวก็ปิดกันมาปิดกันไม่แต่กันมากแรงใกล้คอยมันต้องทำงานต้องวางแผนทุกอย่างแล้วไม่ใช่มาเบลอทีหลัง ก็จะมามันแก้ไม่ไหวแล้ว มึงแลแต่ก้องปากใต้ยางเผือนป่าปลูก ลูกเนียงลูกโตปากเนื้อก็ปลูกได้ รองเอาสตรอเบอรี่มากว้างมันเราแลหนาวชาติ ไม่มีได้ไรของเขาเลยอย่างจริงนี่ต้นไม้บ้านเรา ไม่เอาไปปลูกปากเนื้อตีนี่กูไปเชียงใหม่ป่าไปกว้างสักหน่อยไอ้รอยระเบิดแหมม รถนาไม่ดีว่าเพื่อหอกกันปลานูไม่ม้วนแต่บ้านเราแรง มึงอย่างตัดยางอยู่เลยปุ่นแก้วตัดยางไม่ตัดจำเลย เราคนตายนี่ต้องตัดยาง เจอดินไว้ติด สุราษฎร์นุ แกสุราษฎร์เจอว่า25 ไร่ปลูกยาง7 ปีแล้วได้ตัดแล้วปุ่นแก้วก็จ้อตัดให้เจ้าหนึ่งแล้ว ได้เจ้าเดียวเกรียงกริบเลือดแต่ตอ ดีกันเลือดแต่ตอได้นอนน้ำพริก ให้ปองไปขุดนอนรักหัวเราไปรัก ให้ปากปรินไปสักตี ก่อนแล้ววันนี้ ก็จ้อก่อนหมดแล้วตอนนี้ลำบากเจ้าเล่แต่สงขลากับเรือประมงถ้าไม่มีใบอนุญาต ก็ไม่ออกทำการในทะเลกูลืมปากันเบ็ดตรงไปลงทะเบียนเอาลูกเอา ต้องมีเป็นเนอะคงเป็นคนไม่แพ้ ตึงตีดิ
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้จะปั่นหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้จะปั่นลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ อย่าว่าก็เลย แต่ตึง มานานแล้วมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แต่ก็มาเอ็นตึงเอ็นเหมือนคนเนี่ยว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเอ็นกว่าแจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ จะกลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีการได้ตื้อหลอมเสียเวลา
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาเหตุแม่ไม่จะปาดิน
ค่ะแม่ไม้ป่านิน
ร้อยจริงกว่าป้า แต่ตึงมีพัวไหมน้อง
แม่ไม้อะพวกไหนล่ะ ตามมาว่า
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ แล้ว เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งแล้วป่ะนั้น ปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เหลือมาแล้ว
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แก่เนอมาก่อน
คนก้อนอยู่กกร้อย
โคกลอย
ค่ะกกร้อยทีหนึ่งแหละครับ แค่ตาจัดใจคนหนึ่งกัน
แต่วันเลย
ตาเนี่ยไม่หมากองจัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ อันเทลุ่มอย่างเสียร้อย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
กาอยู่คนเดียวแหละ ขี้กลันมั่วแหละครับคนใจ บางทีเราทำให้ก็ไม่ถูก ความเข้าใจไม่ตรงกันก็เลยเกิดปัญหา
นี่
ค่ะ คิดแล้วบางทีเราทำกับข้าวกับเมื่อจานอยากแกงไส้เปล่าเอาก็ไปกินแกงตีมั้งเลยมั้ง ทำยาก ขั้นเลยกันสงกรานต์ฉันชวนไปเที่ยวใจเลงเอาก็รอบก็ที่หนังชายหาด ตึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกแปลก ตึงเลิกกันเลย
ค่ะเดือกันค่ะ ถึงจานไม่ใช่มันเปื่อนจานพอคำจะนอนได้ไหม ถึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ถึงจานพอแก่คำจะนอนนะ ถึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
ไปพวกกันเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกก็แล้ว เนื้อดีไม่ดีได้รู้ นะ
ค่ะ
แต่ตึงเลิกกันแล้ว
เดือกันแล้วไม่เอาแล้วขี้กลานเลย ตั้งแต่เหลือกับพัวยอมทนอยู่คนเดียวไม่ยอมเอาใคร
เลิกนานเดี๋ยวมา
แต่ตอนเที่ยง นี่อดซาทนมาตั้ง4-5 ชั่วโมงแล้ว ทำตาที่ทนไม่ได้ก็ได้แล้ว
นี่
ค่ะ
หรอยจริงของเขากับป้า แสดงว่าน้องก็ อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ เอามากับฉัน
เอานะ
มาจนตามคนดู
อ๋อ ไม่บอกให้ชัด
เอามากับฉัน
กับฉันกับฉันน้องเดียว
ค่ะ
เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ ไป
ไปแก่น้อย
ข้างกลางคลอง
ไปกลางคลอง
ค่ะ อย่าไปเลยกลางคลอง
ใช่ไอ้เพีย มันใกล้เป็นลำยองกู ลำยองน้อย